ผมก็เล่น Blox Fruits นะครับ ตอนนี้ผมอยู่เกาะทะเลทรายนะคะครับ ตอนนี้ผมจะไปฆ่า Boss เกาะอันใกล้ๆของผมเกาะใกล้ๆมากที่สุดแล้วครับเกาะไอเกาะอันนั้นนะครับ โอเคครับ แล้วผมจะ save point เอาไว้ตรงนั้นด้วยนะครับ เพราะ นี่ครับกันเผื่อตายไงครับ เผื่อตาย โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ อ้าวเนอะครับเองเหรอครับ เก็บหีบก่อนครับ
ไม่เยอะ ใส่แค่ ประมาณนิ้วเดียวเอง
ผมไม่รู้นะคะว่า Boss เกิดหรือยัง อ๋อ Boss เกิดแล้วก็เอ้ยเก็บสีฟ้าเก็บก่อนครับ
ใช่ไหมที่แบบเขาสะสมสะสม งั้นไป F บ้างดีกว่าไป F
นี่ครับ โอเคครับ ตั้งจุดเกิดแล้วครับ เอานี่ก่อนครับ ใช้ปืนก่อนเลยครับ แล้วก็ลง แล้วก็ลง มันขึ้นมาได้ งั้นก็ผมจะล็อก อายิกูฟรีครับอุ้ม ไม่โดนครับ โอ้โหดาบแรงมากเลยครับ อ้าว ติดอยู่ตรงนั้นก็ ใช้ปืนไปเลย นี่ครับปืนอัดหน้า เราก็ รถอยู่ครับ พอแล้วครับ ตอนนี้ Boss มันโหดมากเลย โอ้ นะครับผม save point ไว้อยู่ครับ มันอยู่ข้างบนหัวผมเลย เฮ้ยเลือด Boss รีเหรอครับ อ๋อไม่ได้รีครับ ไม่ใช่ ผมจะใช้ปืนอย่างเดียวนะครับ ไอ้ท่านั้นนะไอ้ท่าของ Boss อันนั้นมันผมไม่สามารถขยับได้ครับ เพราะมันแบบติดไงครับ
โอ้
ฟันข้าง ฟัน ท่าดีอีกแล้วครับท่าดีอีกแล้วท่าดีอีกแล้ว ตายตายหรือยัง เลือดเท่าเดิมครับโอ๊ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับผมให้มันติดอยู่ข้างบน
แล้วไปเช็คเฉยๆ
โอ้โหต้นไม้พังเลยครับ
ตอนนี้
ไอ้ต้นไม้ขาดเลยครับ
โอเคไหม
โอ้ยเลือดมันก็ลดอยู่นะครับ
ไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้เกือบตกทะเลแล้วครับ รอรีเลือดก่อนน่าจะไม่ทันหรอกครับ บอลใกล้ตายแล้วครับ
เรากำลัง ภาษาเราเนี่ย
หลบได้นะโอ้ ผมโดนอะไรอ่ะน่าจะโดนบอสฟันแน่เลยครับ
ยังกว่าก็บอกให้เฮีย
ใกล้ตายแล้วครับเนี่ยเลือดแค่นี้
แล้วที่จะรู้เหรอโปรแกรมอัดเสียงที่มันสามารถใช้ได้
โอ๊ย
อยู่
อ้าวยิงไม่โดนกับผลของผม
ให้เราได้เลย
นอกจากว่า ไอ้พูดไปแล้วให้มันพิมพ์
นี่เลย
ได้
โอ้
แต่ใน PC กูไม่รู้อ่ะเขาพูดได้แต่ในทอส
ต้นไม้ขาดอีกแล้วครับ
เออก็นั่นแหละ
อยู่นี่ มันใกล้ตายแล้วครับตอนนี้
เคยทำอยู่แต่ไม่อินพอร์ตแต่
เฮ้ยผมลืมรับ quest ผมขอไปรับ quest ก่อน
ทำไมมัน
ไม่อินพอร์ต
เอ้ยยืนยัน โอเคเดี๋ยวนะบอสใกล้ใกล้ตาย มันตายแล้วครับบอสตายแล้วครับ เพิ่มวันนี้ก่อนนะคะ โอเคครับวันนี้ผมก็
เออ
ขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะครับวัน คลิปเจอกันคลิปหน้าครับ